ครับก็เทปนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาแนะนำทิปนะครับสำหรับ การทำงาน Real Time บนหน้าจอสกรีน พื้นที่ การทำงาน ทรี ดี ของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ จะไปโฟกัสที่ Reflection Plane นะฮะ ซึ่ง ก็เป็น เทคนิคที่ผมเพิ่งค้นพบได้ไม่นานนะครับ แล้วก็อยากมาแบ่งปันเพื่อนๆนะฮะ ก็คือว่า Reflection Plane ก็คือ ตัว ที่จะช่วยให้การสะท้อนเอฟเฟกต์ของ กระจกอะไรพวกนี้ชัดเจนขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่มี ตัวพวกนี้เนี่ย เช่นเรากดปิดนะฮะ ก็จะทำให้เอฟเฟกต์อันนี้ โชว์ได้ไม่ชัด นะครับ เราก็จะไปเปิด ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมได้ค้นพบก็คือว่า ตัว Reflection Plane ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความหนาและมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าดูมันรก รกตานะฮะ และ สิ่งนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำให้ดูเรียบง่ายได้โดยการที่ เราไปกดตรงนี้นะฮะ และเราไปที่ Viewport Display นะฮะ เมื่อเรากด Influence ออกนะฮะ จะเห็นว่า Reflection Plane ของเราเนี่ย จะกลายเป็นแผ่นที่แบบไม่มีความหนา ซึ่งผมรู้สึกว่า เฮ้ย ชอบมากเลยตรงนี้นะฮะ เพราะทำให้ งานของเราดูไม่รกนะครับ แล้วก็เห็นเอฟเฟกต์ของการสะท้อนได้ด้วยนะฮะ ทีนี้ ใน Reflection Plane เนี่ย เวลาเรา เอาเข้ามาแล้วปรับเนี่ย คืออันนี้คือเป็นงานที่สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ ทีนี้ ถ้าผมกด ขยับ นะฮะ อย่างเงี้ย คือถ้าตัว Reflection Plane เนี่ยไม่ได้ตำแหน่งที่พอเหมาะพอเจาะเนี่ย จะทำให้เอฟเฟกต์ไม่ขึ้นนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นประสบการณ์นิดนึงนะฮะ ทีนี้เขาจะมีเอฟเฟกต์ อันหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เราขยับได้ใกล้เคียงมากก็คือตรงนี้ฮะ Show Preview คลิก คือตรงนี้ จะทำให้เรา กะขยับ ได้ง่ายขึ้นนะฮะ สมมติผมกดตรงนี้เนี่ย แล้วผมกดคลิกตรงนี้ขึ้น จะเห็นว่าตรงนี้เอฟเฟกต์ของสะท้อนไม่ขึ้นนะฮะ เมื่อผมกดตรงนี้ กด G แล้วกดขยับนะฮะ อย่างเงี้ย ถ้าเราเห็นการสะท้อนเนี้ย แปลว่าเอฟเฟกต์ ของการสะท้อนของ Reflection Plane ของ lightprobe จะขึ้นนะฮะ อย่างเงี้ยถ้าเราเปิดก็จะไม่ขึ้นแล้ว อันนี้ก็เป็นทริป ที่จะช่วยให้งานของเราเนี่ยเช็ค การสะท้อนได้ แม่นยำขึ้นนะครับ ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆของ Reflection Plane นะฮะ ซึ่ง อันนี้ผมสอนมาจาก งานที่จัดแสงทำทุกอย่างสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะช่วยให้การอธิบายค่อนข้างที่จะ เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ หวังว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบครับ